เสร็จแล้วครับผม กำคอมินิลวดลาย ปีกซูเปอร์โรลเลอร์ครับ รางยาเม็ด10ครับ เดี๋ยวยิงเป้านะครับผม ยิงเป้าให้ชมเดี๋ยวยิงเป้าให้ชม ไหนนอเป้าอยู่ไหนนอเป้าเป้าเป้า ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 19ปลด safe พร้อมแล้วยิง เรียบร้อย แรง ถีบยันไหล โอ้เมื่อย ขึ้นยางยิงยาง สองคู่ครับพี่น้อง สีมันไม่ค่อยเจียมนะดูดิ มันจะค่ำแล้วครับ ช่างหางแถวก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง โดนบ่ล่ะ หรือแค่เฉียดเฉียด โอ้ มันบ่เหลือแล้วพี่น้องเนี่ย เล็งตรงนี้ลงมาตรงนี้นิดเดียว นะครับ ผ่านครับผม ลูกนี้ก็ยิงลง YouTube นะครับ ส่วนลูกนี้ก็เป็นลูกที่2นะครับ ไม่ห่างกันเลยนะครับ ผ่าน เจ้าของก็ไปฝึกยิง บ่อยๆจับทางปืนนะครับ เขาเรียกว่า อะไรนะ มันปืนใครปืนมันนะเนาะต้องฝึกยิงเอาเองครับ เดี๋ยวก็ จับจุดได้แล้วก็ แล้วแรงนะครับผม โอเค ขอบคุณที่สั่งงาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ